สวัสดีค่ะอุ๋และภาษาสลาดยิงค่ะก็คือก่อนหน้านี้นะคะมาปลายปี58อแะคะ่ะอุ๋ป่วยเป็นมะเร็งหลังโพงจมูกลามาที่ต่อมน้ำเหลืองแพร่กระจายแล้วค่ะก็คือทั้งตัวแล้วตอนนั้นอุย๋ยก็คิดว่าอุ๋จะไม่รอดเหมือนกันนะคะเพราะมะเร็งอะเนาะคำว่ามะเร็งใครๆก็กลัว แต่สุดท้ายแล้วคุณหมอรักษาอุ๋ยเจเดือนคีโมไป10ครั้งฉายแสง3าครั้งอุ๋ยรอดค่ะอุ๋ยหายคุณหมอจับมือปฏิหารมีจริงอุ๋ยรอดมา3ปีค่ะใช้ชีวิตปกติเลยนะคะสปีเหมือนคนไม่เป็นอะไรอุ๋ยก็มั่นใจว่าอุ๋ยหายแล้วแต่อยู่ๆวันหนึ่งออุอ๋ยได้ไปสอนนักเรียนแพทย์แล้วตัวเองอะค่ะค่าเลือดแบบว่าแปรปวนแล้วตัวเองก็เหมือนล้ม ลมวูบลงบ่อยๆพักนั้นจะรูปวูบบ่อยๆคุณหมอเลยต้องตรวจเลือดใหม่ทั้งตัวแล้วก็หาจุดจุดตรงนั้นมันมาจากปุ๋ยก็เป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายให้ด้วยค่ะปุ๋ยรู้แล้วผู้ป่วยแบบจนผูกพันกับผู้ป่วยแล้วอะรู้แล้วมะเร็งตับยังไงก็ต้องตายค่ะไม่รอดปุ๋ยก็ทำใจไม่ได้นะคะเข้าวัด ปฏิบัติทำรรนะตอนนั้นอุย๋ยบอกเลยอุย๋ยทำใจไม่ได้เพราะอมีลูกสองคนวันนั้นคิดว่าจะไม่รักษาอะไรเลยแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ได้ค่ะชีวิตเราถ้ามันมีขอนไม้สักขอนหนึ่งให้เราเกาะก่อนตายค่ะถ้าเรากำลังจะจมน้ำแต่มันมีขอนไม้ให้เราเกาะ ทางๆงที่มันเป็นแค่เส้นได้บางๆพอเราดูแลผู้ป่วยมาตลอดไม่มีใครรอดหรอกคะ่ะและเคสตัวอุ๋ยเองอุยถามคุณหมอว่าคุณหมอบอกอุ๋ยตรงๆเลยนะคะเพราะอุ๋ยเป็นคนตรงอุยมีโอกาสรอดไหมคะคุณหมอตอบอุ๋ยบอกว่าตอบน้ำเหลืองเต็มท้องขนาดนี้คุณยังกล้าถามอีกแล้วว่าคุณจะรอดไหมอุ๋ยบอกตามตรงอุ๋ยป่อยโหเลย ตอนนั้นท้องใหญ่เหมือนคนท้องเก้าเดือนนะคะไม่กล้าเดินออกจากบ้านก่อนนะคะไม่กล้าเดินออกจากบ้านเพราะมีแต่คนรู้เป็นมะเร็งแต่ไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นมะเร็งตับอาการของมะเร็งตับตาเหลืองท้องโตตัวเหลืองแต่อุยทานพอลิตินไปได้แค่แป๊บเดียวก็คือว่าท้องอุ๋ยยุบภายในสองอาทิตย์นะคะแล้วเสร็จแล้วพอทีนี้อุ๋ยก็ทานต่อมาเรื่อยๆจน หนึ่งเดือนมั้งคะคุณหมอตรวจค่าเลือดจากค่าเลือดสูงปีดค่าไตาสูงปีดกำลังจะต้องฟอกไตอะค่ะปรากฏว่าอุย๋ยไม่ต้องฟอกไตค่ะอุ๋ยก็ไม่ต้องฟอกไตนะคะแล้วอุ๋ยก็ค่าตับลดลงจนคุณหมอตกใจนะคะคุณหมอมองหน้ากับจอคอมพิวเตอร์ทำหน้างง,งแล้วเหมือนพูดคนเดียวนะคะเหมือนเป็นไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ชี้เอาเมาส์คลิกๆๆแล้วก็ชี้ให้อุ๋ยดูว่าคุณมีหวังนะเนี่ยนั่นแหละค่ะทําให้อุ๋ยงงคุณหมอคนที่บอกอุ๋ยว่าคุณยังจะหวังอีกหรอคนเดียวกันค่ะขอบคุณพอลิตินค่ะจริงๆค่ะอุ๋ยต้องขอบคุณพอลิตินจริงๆที่เป็นขอนไม้ที่ทําให้อุ๋ยยึดอยู่ตรงนี้ได้ค่ะสวัสดีค่ะธนพรเข็มทองค่ะ ก็ตอนนี้อายุ50แล้วก็คือเป็นโรคมะเร็งตอนปี59ค่ะเป็นมะเร็งแล้วก็ท้องโตขาบวมขายของไม่ได้ค่ะเพราะว่าเสียบลูกชิ้นไม่ได้ทําอะไรไม่ได้เลยคือต้องนอนอย่างเดียวเพราะว่าขามันทําอะไรไม่ได้เราต้องใช้ลากไปลากไปเราถึงจะไปเสียบลูกชิ้นเพื่อทํากับข้าวขายทมันทรมานมากเวลาขับถ่ายขอโทษนะคะต้องใช้มือแงะไม่งั้นขับถ่ายไม่ได้ค่ะหมอโรงพยาบาลคลองหลวงบอกว่าคุณ ตรวจก็ไม่พบอะไรแต่มีก้อนเนื้อตรงข้างงนุมต่างด้านซ้ายสามก้อนและตอนนี้หมอก็เลยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลปทุมโรงพยาบาลปทุมก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้คงตรวจไม่ทันคนเยอะก็ให้เรากลับก่อนเราเขาบอกว่าเราอะท้องเสียปวดหลังและเดี๋ยวพบกับหมอที่โดยตรงของหมอเลยที่จะรักษาโรคดวนี้พอมาอีกวันหนึ่งเราทนไม่ไหวแล้วเราปวดมากเราไปก่อนที่หมอจะนัดก็เลยบอกว่าหนูทนไม่ไหวแล้วหนูขอ ตรวจก้อนเนื้อได้ไหมคะเพราะว่าแฟนหนูเคยเป็นหนูกลัวหนูเลยบอกเขาอย่างงี้เขาเลยบอกว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นก็ตรวจได้ครับงั้นให้เราไปเข้าห้องเสร็จพอตรวจเสร็จเขาบอกว่าเดือนหน้าคุณค่อยมาฟังผลก็แล้วกันเขาบอกอย่างงี้เราไปฟังผลเสร็จเขาบอกว่าคุณคุณเป็นมะเร็งตับระยะสามลุกลามเข้า 4, สีุ่ดเลยค่ะณนะตรงนั้นสุดตรงนั้นเลยไม่เดินไม่อะไรเลยบอกหมอ หมอบอกกับหนูว่าหนูท้องเสียหนูปวดหลังแต่ทําไมหนูหนูมีโรคนี้มาได้ยังไงแล้วหนูจะทํายังไงดีเขาบอกว่าคุณต้องไปโรงพยาบาลคลอง16คุณต้องไปคีมโมฉายแสงคิดขึ้นเลยค่ะเอาโต๊ะว,วางเกียมจะผูกคอตายกะว่าจะอยู่ไปทําไมมาเลงยังไงก็ตายแน่นอนไม่อยู่ดีฝากคิดอย่างนี้ในใจเลยขึ้นโต๊ะเลยค่ะนึกถึงทันทีพอขึ้นลูกชายอายุ23ปี ลูกชายจะอยู่กับใครลูกชายจะกินยังไงแล้วตอนนี้มีเพื่อนมาแนะนําว่าลองทานอาหารเสริมโพลิตินดูไหมรักษาด้วยกันควบคู่กันกับหมอคือหมอจะบอกว่าให้ทําอะไรเราก็จะทําตามไปกับหมอควบคู่กันเลยทานอาหารเสริมตัวนี้มาประมาณ 3- 4เซตระบบขับถ่ายเราก็เริ่มเริ่มจะถ่ายได้แล้วก็ขามันก็เริ่มเบาลงแล้วก็ จากที่บวมสองข้างมันจะเหลือเล็กลงเล็กลงดีขึ้นแล้วก็ท้องยุบลงยุบลงมันจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ต้องทานต่อไปเพื่อให้ร่างกายเราดีขึ้นค่ะหกเดือนที่หมอนัดไปไปตรวจแล้วร่างกายดีขึ้นตับข้างในก็ดีขึ้นตอนนี้ชีวิตดีมากค่ะระบบขับถ่ายทุกสิ่งทุกอย่างร่างกายแบบเดินได้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบดีหมดเลยค่ะร่างกายตอนนี้ไม่มีอะไรที่ว่าแย่แล้วค่ะขอพระคุณมากค่ะ